ข้างหน้านี้ก็ได้เนี่ยอุ้ยความที่สุด
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับด้วยนะคะ วันนี้ก็กลับมากับเรา4คนอีกแล้วใน Roblox กันอีกเช่นเคยยาฮู ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมี challenge พิเศษนั่นเอง ซึ่งวันนี้เราก็จะมาจัดบ้านผีสิง ใครที่ชนะก็จะได้รับรางวัล 10,000 บาทนั่นเอง โอ้ โห เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ขั้นแรกเราก็ต้องหาพื้นที่ในการ สร้างบ้านผีสิงของเรา อ้าว
ครับ ฮัลโหล
<laughs> มาแล้ว
ฮัลโหลฮัลโหล
มาเดี๋ยวอ้าว
ฮัลโหลฮัลโหล
คู่สร้างบ้านของฉันอยู่ไหน
นี่ฉันอยู่นี่ฉันอยู่นี่
โอเค
ทำไมไม่ได้เสียงใครเลยวะ
วันนี้จะเราเป็นธีมผีสิงใช่ไหมเพราะฉะนั้นต้องขับรถสีดำน่ากลัว
ใช่ เดี๋ยวเราแต่งตัวกันก่อนดีกว่า ดาก็ลืมแต่งตัวไปเลยเนาะ
ร้อง
ใช่แต่งตัว
ช่วยปรับตัวให้เป็นเหมือนเดิมด้วย
แป๊บหนึ่งยังคนเขายังไม่พร้อมเลย รอแป๊บ
ซึ่งคู่ของเรานะคะก็จะมีโฟกัสกับดานั่นเอง
วันนี้
ส่วนคู่ของเอ๋ยก็จะมีโฟกัส <laughs> เอ๋ย
สิเขาจะเล็กมากเลย
เอ๋ย เอ๋ย เลี้ยงลูกให้ดีนะ
แหวก
เลี้ยงลูกแล้วเนี่ย
แล้วนี่ใครอ่ะ
ไม่รู้อันนั้นก็ใครไม่รู้แหละจ้า เพราะเราไม่ได้สร้างเซิร์ฟส่วนตัว เดี๋ยวเราจะแต่งตัวให้เป็นธีมผีกันเลย
Test test test
เอ๋ยอยากออกกล้อง
ไปแต่งตัวเลยใช่ไหม งั้นเราจะแต่งตัวนะ
ฮัลโหล test 1 2 3 4 test ฮัลโหลฮัลโหลโอเค
โอเค
พร้อมยังเอ่ย
เขาพร้อมกันตั้งนานแล้ว
หนึ่ง
เขาพร้อมกันตั้งนานแล้ว
ขอแต่งตัวก่อน
สร้างก็แต่งตัวกันแล้วเหรอมาไม่ทัน
ใช่
<laughs> มาไม่ทันเลยนะ
แป๊บนึง
มีคนอยากออกกล้องเธอ <laughs> ข้างหลังเราเนี่ย
โอ้แล้วมาบังทำไมเนี่ย
<laughs> ที่คนอยากออกกล้อง
บังหน้า
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเราเจอชุดที่เหมาะแล้ว มีแบบสร้อยคอไม้กางเขนด้วยอ่ะ สุดยอด
เราต้องแต่งที่ลับๆไว้ทุกคน
ไปที่ไหนอ่ะ
ห้ามไม่ใครเห็นต้องแต่งที่ลับๆ
<laughs> ทุกคนเราเห็นเขาอยู่ <laughs> กระโดดอยู่ตรงนั้นน่ะ
เราเป็นนักเรียนแล้วเธอดูดิ
เราต้อง แต่งที่
โอเคโอเค
ลับไหน
เราเป็นนักเรียน
อุ๊ยมีคนเป็นนักเรียนทุกคน เฮ้ยบล่า
มาเรามาแต่งตัวกันเลย
อุ้ยพยาบาลน่ากลัวมาก
เฮ้ยจริงดิ
มันจะมีคำว่า RP อ่ะเธอแล้วเลื่อนมาสุดมากเลยอะ คำว่า RP อ่ะนั่นแหละ
อ๋อ
จะมีแต่ชุดที่มันแบบอาชีพอ่ะ มีชุดพระด้วยเดี๋ยวใส่ให้ดูนี่
เฮ้ยชุดพระ ไหน
นี่
โอ้
<laughs>
มีสบู่ก็มี
สวัสดีหลวงพี่สวัสดีหลวงพี่
มีชุดไอ้นี่ด้วยคนขายแมคโดนัลด์อ่ะ
ทุกคนต้องกลัว
โอ้ โห
อันนี้แหละ
มาทุกชุดจริงๆค่ะทุกคน
ทุกคนต้องกลัว
เดี๋ยวเราก็จะหาทรงผมที่เหมาะกับธีมวันฮาโลวีน อ้าวหัวล้าน อ้าวหัวล้าน อ้าวหัวล้าน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นโย
<laughs> <laughs> หัวร้าน
เอออันนี้แหละกางเกงเหมือนว่ากางเกงเราจะเป็นอุ้ยกางเกงอันนี้ฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมว
โอ้ยเป็นกางเกงธีมวันคริสต์มาสป่ะนั่น
ไม่น่าใช่นะ
<laughs> เดี๋ยวเราเปลี่ยนหน้าของเราด้วยดีกว่า ดูเหมือนหน้าของเรามันจะอุ้ย
ตูตาตุเล็ก
เร็วเกินไปอ่ะ
ใช่
หน้าเราเหมือนแบบอยากกวนตีนอะ
<laughs> หน้าอยากกุนตีน
หน้าแบบแย่แย่อะ
เออ
โอ้โห มองดูในรูปมันเหมือนสวยนะเอาจริงแต่ว่าแบบ เฮ้ย ทำไมมันไม่สวยอะ
<laughs>
ฉันยังงงกับตัวเอง
พูดมากว่ะ
อะไรอะไรอะไรใจเย็นครับ เราเปลี่ยนหน้าตรงไหนอะ
การกดไปตรงรูปคน
อ่ะรูปคน
คนใส่เสื้อสีแดง
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอเค
โอ้โหหน้าตานี้คือดูหน้าตาเราเลย
<laughs>
เป็นไง
ทุกคน
น่ากลัว
ตาสุดยอดเลยอ่ะ
เขาอัปเดตตอนไหนวะเนี่ย
อุ้ยอุ้ยหน้านี้
อุ้ย อุ้ยสวยสวยสวยนะ
เธอเลือกมาดิเอาตามเหมือนกันดิน่ารักดิ
เออได้ได้แป๊บเดี๋ยวเรากำลังจะเลื่อนขึ้นไปหาดู น่าจะอยู่ข้างบนนะ เพราะว่าที่เหลือก็ล็อกหมดแล้ว นี่ไง ใช่ปะ ใช่ใช่ใช่
ใช่
อันนี้แหละ โอเค โอ้ยเป็นผีก็ต้องตัวซีดๆหน่อย มันเปลี่ยนสีตัว
ตัวซีดมาก
ตรงนี้ใช่ปะ ใช่ใช่เปลี่ยนสีตัวตรงนี้ โอเค
เดี๋ยวเราโคของโคซีดอ่ะอุ้ยสวยอ่ะเธอดูดิ
เอ้ยสวยสวย
ว้าวว้าวว้าว
นี่แหละเท่
มี
เท่สุดๆไปเลย
บ้านคนไฟไหม้ทุกคน หมายบ้านหมายเลข 23ไฟไหม้ โอ้
เหลือเลือกบ้านได้เพราะเราจองบ้านทิ้งไว้แล้วเพราะว่าบ้านมันแบบอันนั้นมาก
โอ้ทุกคนดูนั่นดิเขามีแบบการเข็นรถพยาบาลด้วยอ่ะ อุ้ยกัดเอ้ยท้องฟ้าสวยมากเลยอ่ะเหมาะกับธีมผีพวกเรามาก
อุ้ย ใช่ อุ้ย
ไปครับเราไปสร้างบ้านกันดีกว่า
มาดูนี่ดิ อุ้ย
เออ โอ้ยกัดอะไรเนี่ย
เอ๋ย
อะไรเนี่ย
อุ้ย
ไปไหนเนี่ยเอ๋
อุ้ยสวยอ่ะ
ย
เออกัดของกัดเหมือนผีสาวพยาบาลอะ
แต่ว่าแบบเหมือนไปขโมย
ทุกคนนั่นอะไร นั่นอะไร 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 โดดลงสระน้ำไปแล้วนั่น
นี่เธอเป็นไง อุ้ยอันนี้ดีกว่าไหม
อุ้ยสวย สวยนะ
เอานี้ออกก่อน
เอ๋ยเลือกบ้านไหมอ่ะ
ยัง
ไปเธอเดี๋ยวเราวาร์ปไปบ้านก่อน
เดี๋ยวจะไปเลือกให้
โอเค เออนี่ เฮ้ยทุกคนบ้าน
ยังไงบ้านที่เราเลือก
มืดมาก
นี่บ้านเราเองนี่
เปิดไฟก่อนบากัสมืดมาก
เออเหมือนไฟมันจะแบบ นี่อันนี้มันปิดแล้วใช่มาเปิดอยู่แล้ว
เออจริงดิ
ปิดไปนอน
เฮ้ย
ไฟมันน้ำเงินนะดิ
นี่ อ่ะ
บรรยากาศโคตรหลอนเลยอะ
เอ้ยมาบ้านเราเร็ว
เดี๋ยวขออนุญาตนะทุกคนขอไปเข้าห้องน้ำสักครู่
โอเคเดี๋ยวระหว่างที่เพื่อนร่วมทีมของเราไปเข้าห้องน้ำเราก็จะมาจัดบ้านกันดีกว่าไหนดูซิว่ามีอุปกรณ์ที่พอที่จะจัดบ้านเรามั่ง
ที่ไหนพี่แค่ที่ไหน
เอิมก็อยู่ตรงใกล้ๆกับโรงพยาบาลอะ
อ๋อ
พวกคุณสองคนกำลังคุยอะไรกันอยู่
เปล่า
ไม่บอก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 
<laughs>
ไม่บอก ห้ามบอกห้ามบอก เฮ้ยเมาส์อืดเกิน
มาอื่น ขวานมันวางได้ปะ มันวางไม่ได้อะทุกคน
ไหนวะพี่เกน
ไว้เราค่อยถือขวานไล่พวกอันนี้ดีกว่า
พี่เกนที่ไหนอะ
อยู่ตรงเนี้ยเอ๋ยอยู่ไหนล่ะ
เอาของที่วางได้ดีกว่า
โรงพยาบาล
ฮะ
อยู่โรงพยาบาล
หน้าโรงพยาบาล
อยู่หลังโรงพยาบาล
ไหนดูซิมีกรวยด้วยอ่ะทุกคน โอ้ยโคตรเจ๋ง
นี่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 
มันไม่มาข้างโรงพยาบาลมาทางขวา
วางโอ้ยวางได้ด้วย
อยู่หน้าโรงพยาบาล
โอเคเราก็จะวางเป็นแนวแบบนี้เหมือนมีคนตายตรงนี้ก็ต้องเอากรวยมาตั้งเอาไว้ห้ามคนเข้า โอ้ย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 พูดมากเกินไป โอเค
ว้าอะไร
วางตรงนี้ได้ปะวางไม่ได้แล้วอะทุกคน
ไหนอะ ไหนบ้าน เฮ้ยพี่แค่เป็นลิงนี่ว่ะ
<laughs>
ตามมาดิตามมาดิ
ทุกคนหลังจากที่มาอยู่บ้านหลังเนี้ยจากตัวขาวกลายเป็นตัวน้ำเงิน <laughs> ตลกอะ ตรงนี้เป็นวิญญาณ
ไอ้ เอ๋ยบ้านเรานี่บ้านเรา
อุ้ยสามารถวิ่งทะลุได้ด้วย เออเจ๋ง
นี่นอนไป
มาแล้วมาแล้ว
โอเคตอนนี้คู่ของเรามาแล้วนะคะผม
นอนกัน เฮ้ยอย่าเข้ามาในห้องนอนกันดิเอ๋ย
กัดมาดูในบ้านเร็ว
ห้องนอนเอ๋ยนี่ห้องนอนเอ๋ย
ว้าว เธอเป็นผีมัมมี่
นี่
นี่
ห้องนอนเอ๋ย
ดูนี่
กล้วย
ไหน
<laughs>
มันคือกล้วย
ใช่ คือ
อ้าวมีโค้กด้วย
ข้างในจะเอาเป็นทำเป็นอะไรดีอ่ะ
เราเพิ่งไปกินช็อกโกแลตมา
นี่บ้านเอ๋ยนะ
อุ้ยกดผิด
เอาจะได้ตัวเราจะได้เดี๋ยวมาก่อน
อะไร
เฮ้ยเดี๋ยวกันอยู่ด้วยเอ๋ยกันอยู่ด้วย
อะไรของคุณ
มาทำไมนี่
พวกคุณคุยอะไรกันอะ
เรามีบ้านเป็นที่เรียบร้อย
คุณจะมาอะไร
เอาอยู่ไหน
คุณจะทำอะไร
มาไม่ได้ทำอะไร <laughs> คนสงสัย
การ์ดตรงนี้เอาวางเป็นอะไรดี ตรงนี้เป็น เขตคนตาย
เดี๋ยวเราดูก่อน
บ้านเราเสร็จแล้วแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว
โอเค โอ้ บรรยากาศบ้านเราคือเปิดไฟก็เปิดแบบ
มันเป็นไฟสีฟ้า
มืดมากอะ่ะ มันเป็นไฟสีฟ้าทุกคน
ต้องการไปท่องโลก
เออจะแต่งบ้านเรากันต่อดีกว่า
โอเค เดี๋ยว
มันไม่มีศพคนตายเลยอะ
ใช่ใช่ ไป
เดี๋ยวเราหาท่านอนตายก่อน
โอเค เอากล้วยหาย
โยโย่อ่ะคนตายเต้นได้โยโย
<laughs> คนตายเต้นได้ โยโยโย
ตายท่าเต้นหนึ่ง้โย
เอ ยผีไอ้ยมทูตจะไปไหนไม่มาเฝ้าบ้านแล้ว
เออ
เอ้
เธอดูดิ
ยเออได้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 อยู่นะ
ไอ้ยมทูตโดนรถชน
ใคร
ยมทูตโดนรถชน เอ้ยก็จะมอง
ห้ามดูดิห้ามดูดิว่าเป็นตัวอะไรอย่าห้ามดูเลย
ก็ได้
เออ
เออ
<laughs> ผมขยับได้
เราต้องหาเอฟเฟกต์เลือดก่อน
โอเคโอเค เราสร้างเป็นกลวยตรงนี้เอาไว้แล้วศพคนตายห้ามเข้า
พูดจะมาล้างรถสักนิดหนึ่ง
ควรจะแต่งตัวดี เออควรจะแต่งตัวใหม่ดีไหมเนี่ยเราอะ เป็นผีนักเรียน
เอาละเอาแม่ไปตีผีนักเรียน
เออได้ได้นะ
เดี๋ยวออกไปแต่ข้างนอกดีกว่าในบ้านมืด
ใช่
ข้างนอกจะสว่างกว่าบ้านเลยเอาจริง
อืมถูก ข้างในบ้านคือบรรยากาศแบบหลอนมากอะ
เฮ้ย มาที่บ้านนี้ก็จะมีอะไรให้ดู
จึ๊บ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 
เอ้ยกลับมาที่บ้านแล้วก่อนไปไหนได้ยมทูต
เอ๊ะนี่ใครมาเนี่ยไอเอ๋ย
เอ่ยเอ่ยมาบ้านเหรอ
เอ้ยกลับมาบ้านแล้วก่อนกลับมาบ้านแล้วก่อน
กำลังไป
ซึ่งนักเรียนเราหายเนี่ย
เฮ้ยเราเป็น
นี่ไงเอ้ยสปารถพยาบาลได้ปะ
ผีสาวชุดแต่งงาน
เรามาแต่งฉากหน้าบ้านเรา
ฮะ
อะไรเหรอ
สปารถพยาบาล
ได้
นั่นใครอะ ใครก็ไม่รู้อะ ไม่น่า เออกัดยืนทำอะไรอยู่เนี่ย
แต่งตัวอยู่
ตัวนี้เหรอ
อ๋อ
ไม่ใช่รถพยาบาล
เราก็จะใส่เป็นพวกเครื่องประดับหัวด้วย
ไม่รู้ นี่ไหน อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยทุกคนเหมือนมันจะมีอัปเดตเข้ามาใหม่เนาะ
ไม่จริง
จริง
นี่ไงเธอ
จริงไม่จริง
เชือกเรียน
อุ้ยสวย เออพวกเราแต่งเป็นธีมชุดนักเรียนดีกว่า
โว้ย
ไหนดูซิชุดนักเรียนของเรามีอันไหนบ้าง
เกิด เหตุเหตุการณ์เกิด เหตุการณ์เนี่ย ทาร่าเขาเรียกว่าทาร่า
ทันละ
<laughs> ใช่ละ
โอเคทุกคนชุดเรามันไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะเอาจริง
กำลังนอน
ไปล็อกรถยัง
ยัง
ล็อกรถด้วยเดี๋ยวมีคนมาเข้า
อุ๊ยมีหน้าไก่กาดำด้วย
โอ้ย
ล็อกแล้ว
ไปนอนที่ไหนเนี่ยทำไมก็ไม่เห็นเอ่ยนอนเลย
นอนอยู่นี่
นอนหน้าไป
ที่นอนด้วย
จึ๊บจึ๊บ
เราใส่ตุ้มหูด้วยอะ
อุ้ยสวยนะเอาจริงสวย
ที่นอน นี่มันไม่ใช่บ้านเรานี่หว่าเอ่ย
สวยเหรอ
ใช่มัน
อันนี้น่าจะดีกว่า
พวกคุณมาบ้านใครกันเนี่ย
ไอ
<laughs>
เฮ้ยเสร็จยังกันนี้
ยังไม่เสร็จ
อะไรก็แต่งกำลัง
แต่งทำอะไรกันอยู่
นอนแป๊บ
อุ้ยอันนี้แหละเฮ้ยแมวตัวนี้มันแมวชิดาชัดๆเลยตัว
นอนเถอะเลย
ไหน
นะ
อุ้ย เออใช่เป็นของขวัญที่ดาเคยให้โฟกัสนะครับ เป็นแมวน้อย
<laughs> อ่ะตัวนี้แหละ
น่ารัก
ผีสาวผู้อยู่กับตุ๊กตาที่เพื่อนให้
ว่า
เหมือนเพื่อนรักเหมือน
<laughs> ผีสาว
เอ่ย
เพื่อนรัก
วาง
เดี๋ยว
เขา
ยังไงวะที่นอน
เรากระโดดโผล่มาตรงนี้เลยนะ
เหมือนเพื่อนรักเขาตายไปแล้วว่ะแล้วแบบ
พี่เด่น
คือก็เลยว่า
วางที่นอนยังไงนะ
อันนี้คือเราเล่าเรื่องตัวเราคือแบบ
ก็เสร็จที่นอนมา
เออใช่
เพื่อนรักเขาตาย
แล้วกดทับเลย
ใช่
ไปแล้วแล้วเขาอะคิดถึง
อ้าว
อุ้ยการมัน
เพื่อน
อ้าว
จะเช้าแล้วอะ
โอ้ my god เธอนี่โบสถ์ โบสถ์
นี่เอ่ย
โบเออโบด
เดี๋ยวเราถ้าชีดากับพี่ชามาเรากระโดดโผล่เลยเข้าใจไหม
เราเลือกแค่โบสถ์
ใครชิชาชิชาไม่ได้เล่นเด้อ
ธิดา
พูดอ้อม
เฮ้ยเธอขอดูชุดเธอหน่อยดิชุดเธอเหมือนเราปะ
นี่วางแล้ว
เนี่ยแล้วเราก็กระโดดโผ้ล่มาเลยนะเคปะ
โอ
โอ้ยคล้ายๆนะแต่ว่า
ได้
ว้า
เธอเป็นโบสีนั่นด้วยเป็น สีนี้
นอนแล้ว
สีดำ
เออผีนอนกลางวัน
ใช่
<laughs> ไปนอนกลางวัน
เธอเอาหมวกเป็นแมวเดี๋ยวจะได้เป็นแมวด้วยกัน
เดี๋ยวนอนกลางวันใช่ไหม
โอเคโอเค แป๊บนึงเดี๋ยวเราหาหมวกเป็นแมวก่อน
ผีเขาห้ามนอนกลางวัน
เป็นไง แล้วไฟไล่ฟาดอะ
เออ <laughs>
ทำไมมันท่านอนแล้ววะน่ะ
ไล่ฟาด
ไปกันเลยเร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เสร็จยังเอ่ย
เป็นยังเอ้ย
ยังบ่เสร็จจ้า
ทำไมนานจังเลย
ไม่เสร็จเรายัง
<laughs>
ทำไมเราตกแต่งกันเสร็จแล้วเนี่ย
ได้ใครมีอาวุธ
แต่ยังอ่ะเราขาดเด็กเดี๋ยวธิดา
อ้าวกัดกลวยหายอ่ะ
เธอน่าจะเสกของมาใหม่แล้วมันนั้นเนี่ย แต่เราวางกลวยให้ด้วย
ใช่ เสร็จแล้ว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 ถึงแม้บ้านมันจะไม่ได้ตกแต่งอะไรมากแต่มันมีความหลอนนะแต่ถ้าเป็นตอนกลางคืนมันจะไม่มีแสงมันจะหลอนกว่านี้ไง เดี๋ยวเราจะถือพวกขวานพวก
จะรถฟรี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 
อ๋ออันนั้นก็ทิ้งไว้มันมีคน
มันมีนี่ด้วยอ่ะเธอสีดำมันสวยนะ
นี่ไว้เฉย
เออผู้หญิงผู้ใส่รูปมาดีไหมเดี๋ยวเรารูปด้วย
ฮะ โอเคโอเค
ว้า ว
เราร่ม
เอ้ยอ๋อนี่เนี่ยเราต้องถือนี่ไปเว้ยไอ้เจ้า
ไปซื้อมาแล้วไปซื้อมาแล้ว
เจ้า
โอเค
ที่นอน
หรือว่าจะถือของขวัญดีแบบ
ที่นอนมันเป็นอย่างนี้นะ
เออ
ครับผม
ครับผมให้ของขวัญแต่เพื่อนดันตายก่อน
เออของ
ให้
<laughs> ให้ของก่อนเลย
นี่แหละปล่อยลงมาได้แหละ
ไม่ใช่ทำไมตีไม่ได้อะ
เค เคเดี๋ยวเราจะไปพาเพื่อนๆของเรา
เจ็ดท่า
เอ้ย จะไปชมบ้านโฟเกนหรือว่าของเราดี
อะไรนะ
ของชิดากับชิชาเอ้ยของชิดากับกัสก่อน
เค
ต้องกดคำว่าอะไรนะ
เคเดี๋ยวไปพา
F
สองคนมาบ้านของพวกเรากันก่อนดีกว่า เขาอยู่ไหนกันเนี่ย
ทำไมบ้านหลังนู้นเขาก็ใส่ชุดสีดำอ่ะ
ไป เดี๋ยวเราเดินไปเลยเอ่ยแล้วถือขวาน
เออ คือเขาใส่เสื้อสีดำกันหมดเลยนะ
บ้านนี้เขาก็ใส่ชุด
เอาจริง
เฮ้ยมาเร็ว
วันนี้มันวันอะไรกันแน่
ไหนวะ ไหนวะ
เออ มันวันอะไรเอากัดหาย
อ๋อ
อ๋อ กัดอยู่นั่น เดี๋ยวขับรถกันก่อน
กดตียังไงนะ
ไม่ต้องขับแบบมาแล้วมา
ขับรถสีดำ
โอ้
แล้ว
มาแล้วจ้า
มาแล้ว
มาแล้ ว
สุดหล่อของเรามาแล้ว
ไหน
สุดหล่อของเรามาแล้ว
จ้วง จ้วง
<laughs>
ตียังไงเนี่ย
กด F ไง
เดี๋ยวเรามาให้คะแนนชุดของแต่ละคนกันก่อนดีกว่า
จ้า
เธอ
จ้วง
สองคนนี้ลีลาเด่นมากเลยอ่ะ
โอ้โห กัด กัด ชุดของพวกเขาทำไมมันดีกว่าพวกเราอีกอะ
จ้วง
เขาน่ากลัวกว่า
ตัว
เออ เขามีความแบบน่ากลัวกว่า ไหนอันนี้ใคร
โอ้โหโกง
ให้ท่านผู้ชม
เอ่ย เนี่ยใคร
ให้ท่านผู้ชมโหวตดีกว่าไหม
จ้วง จ้วง
ป่ะ
โอ้โหได้ครับขอท่านผู้ชมจะปวดอ่ะเป็นตั้ง
จ้ว ง
โอ๊ย
นาน
มาให้ทุกคนโหวตยืนไปคู่ยืนไปคู่
ค่ะ เคยืนไปคู่
เนี่ยอ่ะ
ยืนมาฝั่งนี้อะไรยืนมา
เอากันสรุปยืนตรงไหนกันเนี่ย โอเค
ยืนฝั่งนี้ยืนหันมาทางนี้
โอเค หันมาทางนี้
ตีตรงนี้ใช่ไหม ไปตรงนี้
เฮ้ยอีกคู่นึงฮัลโหล
อ้าว
เฮ้ย ต้องถือร่มด้วยคือดาว
เออสองคู่นะ เขามีแบบสมุดด้วยอะถือแบบด้วยกันอะ
อ่ะถือร่มกันเหรอ
ใช่ถือร่ม
ใช่
เราไม่ถือ เราไม่ต้องการถือเราต้องการถือขวานอย่างเดียว
ขวาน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 
โอ้
ความหน้า
จ้วง
โห
เขาหักหมดเลยร่มเรา
จ้วง
ทำยังไงดีร่มใหญ่เกิน
เออร่ม
เอาเร็วท่านผู้ชมโหวตกันเร็ว โหวตสิทำไมไม่โหวต
โอเค
โอ้ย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 
โอ้ใจเย็นให้ท่านผู้ชมอยู่ลิงก์ข้างล่างว่าใครจะชนะ
ใช่
ใช่
ข้างล่างไว้ข้างล่างได้คลิปกัน
โอ้ยโอ้ย
ต่อไป
ทำไมโหวตเลยพวกเราละกันเราจะจ้วง
อยู่ก็เข้าไปจ้วงเลยนี่
โอ้ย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 
เราจะเอาร่มไปฟาดหน้าเลยเอาเราเล่นเราเล่น
จ้วง
นี่คือบ้านกันเอง
มา ไหนขอดูบ้านหน่อยสิ
ต่อไปบ้านของพวกเราก็จะเป็นแนวแบบมืดๆเลยอะ
โอ้โห
ไหนคอยดู
บ้าน อู้เทคโนโลยีล้ำสมัยเสียเหลือเกิน
อ้าวกลวยหายอีกแล้ว
อะไรอ่ะ
ห้องนอน
เออใช่กล้วยหายอีกแล้ว
ไหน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 อู้อู้อู้
ฟังเลย
อู้อู้บ้านเก็ตไปตอนมืดๆได้ไหม
ได้เดี๋ยว
ไม่
นี่10 โมงแล้ว
บ้านของโฟกิสเราไปตอนมืด
หิวข้าวหิวข้าวนี่กลัวอะไร
เดี๋ยวก็เอาข้าวมาให้ทุกคนมานั่งเร็วแล้วก็เอาข้าวให้
กลัวอะไรนี่อันนี้เรามาดูเดี๋ยวเรามากินข้าวนี่
อันนี้เป็นข้าวแบบขี้
ๆโอ้โห
ข้าวขี้
โอ้ไม่กินแล้วได้กินมาได้ไกลเลย
เอาล้อเล่นมานั่งกข้างนอกดีกว่าข้างนอกมัน
ข้าวแบบขี้
มันสว่างกว่า
กินมาตั้งแต่ไกลเลย
ออกมา
ทำไมออกจากบ้านไม่ได้วะ
อ่า
วางอาหารให้บนโต๊ะนะจ๊ะ
มาฝั่งนี้เลยทุกคนมาฝั่งนี้
โอเค
ฝั่งนี้ออกมาข้างนอก
อยู่ไหนกันอะ
อันนี้เป็นหลุมศพของอันนี้เป็นหลุมศพกัสอันนี้เป็นหลุมศพชีดา
ไหน
ไอ้พวกนี้ฟื้นขึ้นมาเหรอตำรวจ
ทุกคนอยู่ไหนกันอะ
มานั่งกินข้าวเลย
มาอยู่หลังบ้านกันนี่เอง
ไอ้
วางข้าวไม่ได้ออก
วางบนพื้น
โหท่าดูท่า
มานั่งกินข้าวกันนะมา
ก่อน เจ๊ เจ๊ แปะ
ถ้าไม่ใครเข้าเลยเขาอันตราย ยังไงเอ๋ยลองดูแมวข้างบนหัวกันดิ เหมือนที่ชิดาให้กันไหม
เออเหมือนอะ
ทุกคน
กินข้าวอีกเลย
ทุกคนระวังกล้วยลอยฟ้า
โอ้ยมี
งำงำงำโอ้โหนั่งกินสไกลเลยกัด
ผักเราก็วางได้ ไม่
งำงำงำ
ขึ้นไปได้ปะขึ้นไปได้ปะ
ไม่ได้กลวยล่องหนกลวยรู้ได้
เออมันทะลุ การมีคนจะมาพังบ้านเรา
งำงำงำ
เฮ้ย
แล้ว
งำงำงำ
เฮ้ย
อิ่มแล้ว
เฮ้ย
ไปต่อไปไปดูบ้าน
เอ้ยขอไปตอนกลางคืนไปตอน
โอเคระหว่างนี้เดี๋ยวเราก็จะไปเที่ยวหาที่ต่างๆ
เนี่ยเป็นแมวเราชัดๆเลย
ไปถ่ายรูปกันเออไปถ่ายรูปกันเรามีที่ที่หนึ่ง
จ้าเดี๋ยวเราอุ้มเธอให้ไหมเพราะว่าแบบกินไป
ทุกคนตามเรามาเดี๋ยวเราจะพาไปถ่ายรูป รถชน
นี่แหละบ้านของคุณโฟเกน
โอเค
ไม่ใช่บ้านผม
โอ้มีที่นอนด้วย
โอ้ยสุดยอดเลย
นี่บ้านเรานี่บ้านเรานี่บ้านเรา
มาเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันเลยดีกว่า
มีวิชาพละด้วยเหรอ
ตอนนี้บ่าย 2แล้ว
โอเคปะ
โอ้โหแล้วเขาเรียนสายมาหลายชั่วโมงมาก
เอ้ยนักเรียนทำไมยังไม่
เอาเรามาพิธี
มาแข่งวาดรูปกันมาแข่งวาดรูปกัน
อ่าวิชาศิลป
โอ้ยโอ้ย
มันบังซีวิเกนอะ
เพิ่มมันสีโบเก้นไปหมดเลย
เออได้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 
เราเมื่อกี้เราแคปไปแล้ว
โอ้บังซีนอีกแล้ว
ว้าวทุกคนอันนี้มัน
ไปแล้วไม่ถ่ายแล้ว เรียนศิลปะไหม
โอ้ยทุกคนสามารถวาดรูปได้ด้วย
ให้มันไปก่อนให้มันไปก่อนแล้วค่อยไอ้นี่
ให้ศิลปะไปก่อนแล้วจะไปจัดฉากทำหนึ่ง
โอ้โห
วาดรูปอะไรดีวาดรูปแมวกัดวาดรูปแมวกัด
ไปต้องไปเอ๋ย เอ๋ย มาจัดฉากบ้านเรากัน
วาดรูปแมวเราเถอะ
โอเคเดี๋ยวเราจะวาดรูปแมวโฟกัส
5 โมงแล้วเอ๋ยก็จะ
เสร็จแล้ว
1 ทุ่มแล้วเอ๋ย เอาไปถึงแล้วเหรอ
โอเคเดี๋ยว1 ทุ่มเดี๋ยวเราจะไปหาบ้านโฟเกนกัน
มาแล้ว
เราเอาตุ๊กตามาเป็นตัวแบบก่อนแล้วหาไม่เจอ
ปึ๊บปึ๊บ
ตุ๊กตาหายตุ๊กตาอยู่ไหนก็ตุ๊กตานี่ค่ะลืมโทษที
ชึบชึบชึบ แล้วก็
เพื่อน ออกมายังอะ
ปึ๊บ
มาแล้วออกมาแล้วเนี่ยแกมาอยู่ที่หลุมศพแล้วเนี่ย
ปึ๊บ ปึ๊บ เอ้ยอย่างนี้พอได้ปะเออสวยนะ
รถพยาบาลเลย
ตุ๊กตาที่หนูอยากได้ตุ๊กตาที่หนูอยากได้
อย่าเพิ่งแจ๊ดอย่าเพิ่งมองจอนะ
จะมองทำไมอ่ะ
ชึบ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  ทุกคนมันไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่เลยอะของดา
อย่าเพิ่งมองจอเออจะเพิ่งดู ว่าเอ๋ยกำลังแต่งบ้านอยู่
ถ้าเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งไลน์นะเธอ
โอเคเดี๋ยวเราแคปรูปหน้าจอส่งไลน์
เอ้า
โอเคเดี๋ยวเรารอโฟกัสวาดภาพก่อนละอ่ะโอ้โห
โกโกวา เสร็จแล้วถ่ายรูปก่อน
โอเคเดี๋ยวละ
ไม่หยิบที่สปาวเตียงขึ้นมาแล้วกดที่เตียงสิ
เอ๊ะ เอ๊ะใครคุยอะไรกันนะกัส
หยิบเตียง
กัสได้ยินเสียงใครคุยอะไรกันปะ
โอ
อะไรจริงๆไม่รู้
้ย
เฮ้ยกัสนี่ก็มืดแล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปเยี่ยมบ้านโฟเกนกันเลยดีกว่าไปเลยมา
เสร็จแล้ว
อุ้ย
เรานั่งดูแชทไปดีกว่า
เดี๋ยวเรา warp ไปบ้านเลยดีกว่า
โอ้เธอไปไหนอ่ะ
เรากำลังไปโรงพยาบาลโอ้ยกัส
นี่เธออยู่ไหน
เราอยู่แถวแถวสระน้ำ
โอ้เธอไปทำไมทางนู้นเธอแค่อ้อมหลังโรงพยาบาลไอ้โรงเรียนมาเองเธอ
<laughs> เราเมื่อกี้คือเราเผลอ warp กลับบ้านก็เลยต้องเดิน
โอ้ยทำไมเป็นเด็กแบบนี้
เธอตามมานี่เรามาทางตามเรามานะ
โอเคโอเค <laughs> ทุกคนวิวแชร์กระโดดได้
ช่วยด้วย
ลืมล็อกรถ
<laughs> ลืมล็อกรถ
มาเลยมาเลยมาเลย
โอเค
ล็อกแล้ว
อุ้ยได้อยู่นะบ้านของพวก
ช่วยด้วย
อันนี้โฟเก
เธอเนี่ย
กำลังมา
นอันนี้บ้านอันนี้รถโฟเกน
กำลังมาแล้วกำลังเข้ามาแล้ว
โอ้ บ้านดีบ้านด
อันนี้รถพยาบาลเออ
ี
นี่หรอ
เฮ้ย
โอ๊ย เป็นไรเนี่ยโอ๊ยทุกคนโอ๊ยทุกคนโอ๊ยผีออกมาจากดินว้าย
ฆาตกรรมสังหา
เอ้ยนี่ผีหรือ
ร
จ้วง
กิ้งกือนี่ผีหรือกิ้งกือ
จ้วง
จ้วง
<laughs> อ้าย
จ้วง จ้วง
จ้วง
ว้าย
จ้วง
จ้วง
อาลีโอ
จ้ว
ลีโอ
ง
แกจะสู้ด้วยขวานใช่ไหม แก
เราปั่นจักรยานหนีกลับบ้านแล้วเธอ
นี่เราสู้ด้วยของสิ่งนี้
นี่ มันมาใหม่นี่เธอ
ปึ๊บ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 
อันนี้มันมาใหม่อันนี้อันจริงๆอันนี้อันเก่าเป็นอันนี้
นี่ ที่ดับไฟ
ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับการแต่งตัวของพวกเรา
สู้ ก็เป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับวันนี้ชอบกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์
เราปิดไฟเมืองอ่ะเธอเอาผมไปปิดไฟเมือง
กด Subscribe และที่สำคัญเลยก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย อยู่ไหนอ๋ออยู่นี่
ไม่ใช่ครูออกไป
ไปเดี๋ยวไปโหวตกัน
ถามจริงเอ่ยแล้วมัน
ไอ้นี่มันมาอีกแล้วว่ะ
โอ้โห
เนี่ย
กวนทุกที่ทุกเวลา
สวัสดีโฟเกน
มันต้องมาจ้องหน้าเรา
ป่าเลือกบท
มาเดี๋ยวเราให้เขียนบนกระดาน
เข้ามาก่อน เข้ามาเซ
ให้กัดโหวตก่อนคนแรก
ทำไมหน้าจ้า
แล้วจะไม่ให้เลือกตัวเองจะเลือกใครล่ะ
มา ให้กัดโโหวตก่อนคนแรก
ไม่ให้เลือกตัวเอง
แล้ว
ไม่ให้เลือกทีมไม่ให้เลือกให้เลือกทีมตัวเองก็คืออะไร
เออ อาจจะเลือกทีมตัว
โหวตเลย
มันก็เสมอกันอยู่ดีจะพูดทำไมเอ
เองก็ได้แต่ว่า
ไม่
่ย
จะโหวตเออเกน
มันก็บ้านเหมือนกัน
มันก็บ้านเหมือนกันนะ ยอมโหวตสักที
ก็คืออะไร มันก็เสมอกันก็ไม่ต้องโหวต
ก็โหวตสิโหวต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 
แกก็บอกแล้วว่าไม่ต้องสร้างกันเป็นทีมทีมก็ได้
ให้โหวตอ่ะ
เดี๋ยวเราโหวตก่อนดีกว่า
เสมอกันก็โหวตอยู่ดีอ่ะ
เดี๋ยวเราโหวตก่อนดีกว่า
เออที่ได้โหวตกันเลย
เอ้ยเอา
เอา
<laughs> เราเผลอเขียนเป็นนี้
อะไร
แป๊บ เขียนยังไงเนี่ย
เราพิมพ์ไปเลย
คำว่าเอ๋ยเขียนไงภาษาอังกฤษ
เดี๋ยว EXO ก็ได้
โอ้โห EXO ที่เราโหวตเอ๋ยเพราะว่าชุดเอ๋ยมันมีความแบบ เออมีความคลาสสิกเนาะ
แต่คนนอกไม่ให้เลือกทีมตัวเอง
แล้วถ้าเลิกทีมตัวเองมันก็ไอ้นี่เปล่าวะ
เขียนอย่างนี้ด้วยเอ้ยเขียนผิด
ทีมตัวเองไม่ได้
เขียนถูกปะ
มันก็เสมอกันอยู่ดีแหละเอ๋ย
อ่ะได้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 
โอเค
แล้วได้หนึ่งคะแนน ได้หมด
ไม่อยากโหวต
<laughs> เอาหวัดดี
เหลือเอากันต้องโหวตพี่เกณฑ์ คอยดูนะ
ระหว่างนี้โฟเกนก็ยังเลือกชุดอยู่ดีอะ
ตายนะ ก็มันอยากให้เสมอตามที่มันพูดถูก
อะไรอะไร ก็ไม่ได้จะให้เสมอก็ชอบวิกเก็ตไอ้ตรงที่มันมีเท้าสีแดงอ่ะก็ชอบเพราะมันเหมือน
เออ
งาน
ยมทูต
เดี๋ยวนี้มันเดี๋ยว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 
แต่เราชอบเอ่ยตรงที่ว่ามันมีขางแมงมุม
มัน
มีเคียวอะไรด้วยไงเออ
มันน่าเกลียดอ่ะมันไม่ค่อยชอบ วิ่งมองทีขนลุก
เอาไปยังโหลดเหรอ
หมดละ